เดี๋ยวเราจะไปดูถนนที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะครับ เป็นสันหลังมังกรของภูทับเบิก แต่ น้อยคนที่จะรู้ว่าใครเป็นคนสร้าง
ฝนลงแล้วครับ
โอ้โห อะไรมันจะสวยงามขนาดนั้น เป็นวิวที่ประทับใจมากๆ แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเราจะเอายังไงกันดี ถ้าบ้านพักเต็มคืนนี้กลับ
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป ทั่วทั้งประเทศ น้องๆขาดโอกาส Dance Trip ใช้ชีวิต ให้เต็มทั้งที มอบใจสู่สัง
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dad Trip Channel นะครับ เที่ยวไปเต้นไป วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปกันที่ถนนลอยฟ้า ทั้งสองลอยเลยนะฮะ ลอยแรกก็คือถนนลอยฟ้าภูทับเบิก นาสะอุ้งที่กำลังฮิตกันมากๆ อีกหนึ่งลอยก็คือ ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะให้ชื่อว่า ถนนลอยฟ้าภูทับเลย
ตกหยุดหยุดนะครับเพื่อนๆสงสัยแบบก็คงจะเป็นอย่างนี้ตลอดทาง แต่ตกก็ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ไม่ได้เปียกอะไรมากมายก็ชื้นๆแล้วเดี๋ยววิ่งแป๊บนึงมันก็แห้งอะนะครับ ก็ไม่ต้องใส่หรอกชุด
ระหว่างทางที่เพื่อนๆชมวิวสวยๆตรงนี้ ผมก็ขออนุญาตสรุปค่าใช้จ่ายในการเดินทางทริปนี้กันสักหน่อยนะครับ เส้นทางทั้งหมดที่เราใช้เดินทางไป เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร กับค่าน้ำมัน สามสิบห้า ลิตรนะครับ ก็ใช้ไปที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง บาท ค่าบ้านพักหนึ่งคืนครับ หกร้อย บาท ค่าอาหาร สี่ร้อย บาท สี่ร้อย บาทนี่รวมทั้งหมดเลยนะครับ ก็เบ็ดเสร็จรวมแล้วก็ตกอยู่ที่ สองพัน สามร้อยสี่สิบสอง บาท
เราผ่านวัดวัดหนึ่งไม่รู้ตรงนี้จังหวัดอะไรคือสวยมาก นะครับ ชื่อว่าวัดถ้ำเขาปรางโอ้ดูทรงผมเนี่ยโคตรเท่ วัดถ้ำเขาปรางฮะดูฮะ โอ้ สวยมาก เดี๋ยวถ่ายรูปเก็บไว้ดูก่อนสวยจริงๆ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราเหลืออีก สามสิบสี่ กิโลเราจะขึ้นไปยอดภูทับเบิกแล้วนะ ดูยอดเขาด้วยนี่ โอ้ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยว่าใช่ยอดภูทับเบิกหรือเปล่า นะครับ ใครดูอยู่รู้ ช่วยคอมเมนต์บอกนิดนึงว่าใช่ยอดภูทับเบิกไหม ถ้าใช่โห ฟินแน่เพราะว่าหมอกลอยเต็มเลย <laughs> ไปกันดีกว่า
และแล้วเราก็ได้มาถึงทางขึ้นภูทับเบิกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทางขึ้นภูทับเบิกเนี่ยผมว่าคงไม่ต้องรีวิวอะไรมากมายเพราะผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนก็ต้องเคยไปกันมาแล้วนะครับผมเองอ่ะก็ไปมาเป็นสิบครั้งแล้วนะแต่ครั้งเนี้ยมันแปลกกว่าครั้งอื่นเพราะว่า เป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ไปครั้งแรก และความชันของเขาเนี่ย ก็ไม่มากนะครับแต่ก็ไม่น้อยนะคือเผอิญผมเอาตัวสามร้อยซีซีไปไงครับเพราะฉะนั้นก็มีความหวั่นใจเล็กน้อยถ้าจะเอา น้องสายลมมอเตอร์ไซค์สามล้อ Yamaha ทรี City หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ของผมขึ้นไปเนี่ยเอาตรงๆก็ผมว่ามันขึ้นได้แหละแต่ ก็ต้องลุ้นกันเหนื่อยเลยพอสมควรนะครับก็เอาเป็นว่าเราขี่สามร้อยมานี่ก็ดีแล้วเส้นทางอันสวยงามเย็นสบาย
เพื่อนๆครับ เรากำลังจะวิ่งเข้าไปในหมอกเลยนะวันนี้โหวันนี้แบบสุดยอด ฉ่ำจนพื้นเปียกหมดเลยนะฮะต้องระวังมากๆเลย
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป
ถึงแล้วจ้ะ ทุกคนนะถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเรียกว่า ร้านกาแฟที่ชื่อร้อยสิบเอ็ดโค้ง เนี่ยภูทับเบิกพี่แดงของเรา โอ้ขึ้นมาได้อย่างแบบสบายเลยนะแต่จะบอกว่า ลมโคตรแรงเลยเมื่อกี้นึกว่าพายุ
ทางที่เราขึ้นมาดูดิ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ร้อยสิบเอ็ดโค้งโหตื่นเต้นมากแต่ถ้าใครมานะครับก็ ผมว่า ข้างล่างมีเยอะเลยพวกแบบ พี่ๆที่เขาคอยถ่ายรูป แล้วก็อยู่ตามเพจ ตามเก็บได้เลยเมื่อกี้ก็มีหลายหลายเพจเดี๋ยวจะคอยเข้าไปเลือกดู จ้ะ เอาละครับทุกคนนะจังหวะดีครับดูฮะนี่ฮะ ได้เห็นวิวแล้วดูดิ วิวแล้ววิวแล้วฟ้าเปิดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูถนนที่ตอนนี้กำลังฮิตมากๆนะครับเป็นสันหลังมังกรของภูทับเบิกแต่ น้อยคนที่จะรู้ว่าใครเป็นคนสร้าง เนี่ยเพื่อนๆครับถ้าเราปักหมุดวัดป่าภูทับเบิกปุ๊บเราจะผ่านเข้ามา เรียกว่าหมู่บ้านนะหมู่บ้าน มาทางหมู่บ้านเลย มาตามทางเลยครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรฮะ ตัวผมเองนะครับเริ่มจากร้านกาแฟร้อยสิบเอ็ดโค้งเมื่อสักครู่นะฮะปักหมุดมาเลยที่วัดป่า ภูทับเบิกก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับทางก็วิ่งมาตามหมุดได้เลยตามแผนที่และจะเจอทางแยกแบบนี้นะฮะก่อนเข้าวัดป่าภูทับเบิกนิดเดียวเลี้ยวซ้ายเข้าไปและเราก็จะไปเจอสวรรค์ของเราแล้ว ทุกคนครับและเราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับสันหลังมังกรถนนลอยฟ้าภูทับเบิก
เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป ทั่วทั้งประเทศ น้องๆขาดโอกาส Dance Trip ใช้ชีวิต เป็นทั้งที มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน
ยอด
สอนน้องไปด้วย เต้นแบบนี้
เฮ้ยนี่เขาทำเป็นลานจุดชมวิวเว้ยขึ้นไปกัน
มอบสิ่งที่รู้ ให้โลกได้รู้ไป Dance Trip ใช้ชีวิต เต้นทั้ง
จุดชมวิวตรงนี้นะครับเพื่อนๆฮะเห็นไหมฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็เมื่อต้นคลิป ผมเองก็ยังติดเพื่อนๆอยู่ว่าถนนเส้นนี้ใครเป็นคนสร้างและที่สำคัญ สร้างเพื่ออะไร พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นการดูแลของกองทัพภาคที่สามและแน่นอนคนที่สร้างนะครับก็คือกองทัพภาคที่สามนั่นเองแต่สร้างเพื่ออะไรหนึ่งคือสร้างเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับตอนที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เสด็จพ่อรอสิบ ในหลวงเรานะฮะตอนนั้นก็พศนั้นก็ยังเป็นทหารอยู่นะครับได้ลงมาช่วยประชาชนตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางกองทัพก็เลยสร้างเทิดพระเกียรติเสด็จพ่อรอสิบเอาไว้นะครับและเป็นถนนเส้นเดียวสำหรับเด็กๆขึ้นมาเรียนหนังสือกันนะครับและคนป่วยเพื่อจะมาหาหมอที่โรงพยาบาลกันนะครับ คลิปนี้ครับผมก็พยายามจะอธิบาย detail ของการเดินทางสักหน่อยนะครับแต่เผอิญพอ record ไปแล้วลมมันแรงมากเสียงมันเข้าไปปนกับเสียงผมเยอะมากๆครับเพราะฉะนั้นเราใช้วิธีพากย์อย่างนี้กันดีกว่าสิ่งที่จะบอกคือว่าตอนนี้ถนนมันเสร็จหมดแล้วนะครับรถอะไรก็ขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์เล็ก มอเตอร์ไซค์ใหญ่นี่สบายมากๆรถกระบะรถเก๋งรถยนต์ขับสองขับสี่ขึ้นได้หมดทุกคันนะครับแต่ถนนจะเล็กสักนิดนึงอ่ะ ในเมื่อเราเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็เดินทางไปกันต่อครับเราจะลงไปทางด้านหลังเลยนะครับเพื่อเราจะเดินทางกันไปที่ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย และระหว่างทางที่ขี่ขึ้นเขามานะครับเราได้ยินเสียงแก๊ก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 ดังขึ้นเรื่อยๆตลอด เราก็ก้มไปดูอ้อเจอแล้วครับเป็นตัวกันร้อนนี่เองนะครับถอดออกไปเลย
มันหัก สวยงามครับอยากให้ทุกคนมานะฮะเห็นด้วยตาตัวเองนะครับ ไปกันจ้ะ
เรามาเพิ่มเติมข้อมูลถนนเส้นนี้กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับจากต้นทางเมื่อกี้นะครับถนนนี้มีความยาวประมาณสิบหกกิโลเมตรนะครับไปลงที่นาสะอุ้งได้เลยตลอดทางก็ยังเป็นบรรยากาศสวยๆชิวๆแบบนี้นะฮะ
หลังจากตรงลงมาเรื่อยๆนะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปนะครับ ก็พอมาถึงนาสะอุ้งไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะฮะ เขาบอกว่าให้ตรงไป เลี้ยว ขวาไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นทางปูนที่ทำใหม่นี่แหละน่าจะไปยาวๆไปลงฝั่งนู้นนะ
ข้อควรระวังของการที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ต้องเปิดแผนที่ทิ้งเอาไว้นะ อย่าปิดนะครับหรือไม่ก็โหลดเป็นออฟไลน์มา ก็ได้ช่วยได้ไม่งั้นเราจะ กังวลใจนะฮะไอ้ตรงเนี้ย มันลงไปถึงข้างหลังภูพระได้เลยนะครับแต่เผอิญ ผมเองก็ ไม่ได้แวะนะแต่เดี๋ยววันหลังเราจะไปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับภูพระ วิ่งไม่นานครับแล้วเราก็ลงมาถึงที่ด้านล่างเลย
เห็นธงก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า ใครเป็นคนสร้างถนนเส้นนี้ให้ชาวบ้านได้ใช้กัน
ใช้ชีวิต เต้นทั้งที
ลงมาจากถนนเส้นใหม่ที่ตัดใหม่สันหลังมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะอยู่บนเขาอยู่เหมือนเดิมมาแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่ถนนเส้นใหม่ละ นะครับ ต่อไปเรากำลังจะพุ่งตรงไปสู่ เราจะพุ่งตรงไปสู่ ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยกันครับ ไปจ้า
ครูชิมมาพร้อมแดงแดง ประสบการณ์เพียบ
ถนนลอยฟ้าอีกแล้วโอ้ย
ทางขึ้นถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยนะครับ จากเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ เราจะวิ่งตรงนี้แหละขึ้นไปและทางเข้าตรงนี้ใหม่ๆเลยเห็นไหมฮะ สวยบรรยากาศดีทางเรียบวิ่งสบาย
สุดยอด คุ้มมากเลยทริปนี้
จากจุดนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นถึงความสวยงามของถนนเส้นนี้ครับ โดยเฉพาะยิ่งวิ่งขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ จนไปถึงจุดที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมเข้าจังหวัดเลยนี่คือสวยงามมาก ผมบอกเลยว่าถนนเส้นนี้ครับ เป็น The Bucket List ให้ผมนะครับ ยังไงผมก็ต้องมาทุกปีแน่นอน
ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ถนนลอยฟ้าจังหวัดเลยเนี่ย สุดยอดวันนี้สนุกจริง คือ เขาเรียกว่าฟินกับวิวมากๆ ดูดิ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  ดูดิ โอ้โห เดี๋ยวเราไปหา ที่พักก่อน หมายถึงว่าหากาแฟกินแล้วลองลองดูว่าเขามีที่พักไหมเหมือนจะมีแต่ลานกลางเต็นท์แล้วผมไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วย ขี้เกียจแบกบอกตรงเต็นท์มันยาว นะ อ่ะเดี๋ยวว่ากัน ไปจ้ะไปหากาแฟทานกันก่อนดีกว่า ไป
Yeah. Oh, yeah. เที่ยวไปเต้นไป ท่องเที่ยวกันไป ทั่วทั้งประเทศโอ้โอ้มันต้องได้ขาดโอกาส Dance trip
ทุกคนครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงยอดเลย นะครับ ยอดสูงสุดแล้ว ชื่อว่า Take Hill Coffee นะครับ แล้วก็แวะเข้ามาดื่มกาแฟก่อนแล้วก็ถามเขานะครับ โอ้โห ตั้งไม่หยุด เขาบอกว่าด้านบนเนี้ย มีแต่กางเต็นท์นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้เอาเต็นท์มาด้วย ก็เอาจริงมันเราก็ไม่อยากกางเต็นท์อ่ะ เรากลัวมันเปียก นะครับ เราก็เลยไม่ได้พกมากะว่าจะหาบ้านพักนอน เขาบอกว่าบนนี้ไม่มีเลย แต่ไม่แน่อาจจะมีข้างล่างลงไปหน่อยหนึ่ง แต่เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วแหละ เราเห็นแวบๆแล้วว่า มันมีอยู่สองสามหลัง ซึ่งเดี๋ยวลอง search อินเทอร์เน็ตดูก่อนว่ายังไงนะครับ หรือ ถ้ามันไม่มีก็ ตอนนี้มันเป็นเวลาสามโมงครึ่งอ่ะ ผมว่าสักห้าโมงอ่ะ อาจจะ day trip ก็ได้นะ ถ้าห้าโมง ตรงนี้ใช่ป่ะครับ ไปถึงบ้านสักหกชั่วโมง ห้าโมงเย็น หกโมงหนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม ไม่ถึงเที่ยงคืนก็ถึงบ้านแล้ว มันจะไหวปะล่ะ <laughs> กลัวคุณผู้หญิงก็เป็นห่วงเรื่องของเรื่องอ่ะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง โอ้ย ชิลมาก เด็กน้อยเขาอยาก ออก YouTube
สวัสดีครับ
อ่ะแนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อมิก อยู่จังหวัดเลยบ้าน บ้านเสือขาวตำบล วังสะพุงครับ เกิดอยู่เลยไปอยู่กรุงเทพหกปี
ไปอยู่กรุงเทพมาแล้วหกปี
ครับ เพราะว่านอนนอนอยู่นู่นก็ มีแต่เสียงเสียงแต่แล้วก็มี โรคภัยเยอะ
อืม ครับ thank you ดีครับ เอาจริงๆสำหรับผมนะครับ ก็ถือว่า เป็นวิวที่ประทับใจมากๆ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะสวยขนาดนี้แล้วก็ชิลอากาศดีด้วยนะครับ เอาจริงนั่งกินกาแฟโง่ๆอย่างเงี้ย ผมว่าผมอยู่ได้ครึ่งวันอะ อากาศมันดีมาก แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าวันนี้เราจะเอายังไงกันดี คือบริเวณด้านบน หลายๆที่เนี่ยไม่มีบ้านพักนะครับ มีแต่ลานกางเต็นท์แต่เขาบอกว่ามันมีบ้านพักอยู่ข้างล่าง ทำเป็นบ้านพักอยู่สองสามหลัง ไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่านะ
Pulls down from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never.
ทุกคนครับสรุปเราได้ที่พักแล้วที่นี่นะครับไร่ภูลอยฟ้าคือเลยจริงๆบ้านหลังนี้เจ็ดร้อยนะครับเจ็ดร้อยบาทนะแล้วก็อันนี้ ห้าร้อย ห้าร้อยแล้วก็ ห้าร้อย นะครับอันนี้ใหญ่หน่อยมีนอกชานมีระเบียงด้วยนะครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะ แล้วก็มีวิวที่ดีเพราะมันไม่โดนบังไง แต่วันนี้เขาน่ารักมากเลยเขาให้เราในราคา หก ร้อยบาท เท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันบริเวณนี้แฟบ โว้ว นี่ เอ้ย เฮ้ย เย้ จริงจริงจริงยูฮูมันดีมากนะดูดิ คิดถึงคุณผู้หญิงที่บ้านจังเลย เดี๋ยวหลังต้องพามาแน่ๆนะครับ เราพาโมจิมาด้วยดีกว่าไหม พาโมจิมาด้วย อ่าบ้านโมจิหนึ่งหลัง บ้าน เราหนึ่งหลัง โมจิก็คือหลานครับ หลานชาย เอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วครับดูข้างในสักนิดนึงนะครับเผื่อคนจะมาแล้วตัดสินใจว่าเอ๊ะข้างในอยู่ไหวไหมจริงๆไม่มีอะไรเลยนี่ เห็นปะ ก็คือเป็นเตียง นอน แอร์ไม่มีนะฮะ แล้วก็โอเคมีที่ชาร์จแบต เดี๋ยวเราต้องรีบชาร์จแบตอุปกรณ์ก่อนนะครับโทรศัพท์กล้องทั้งหลายแท็บเล็ตอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรีบชาร์จก่อนเพราะว่า เราจะได้พรุ่งนี้เราจะได้แบบเดินทางแบบสบายๆนะครับ โอเคครับเพื่อนๆนะเราอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะนอน กันเลยแล้วกันนะครับก็บอกลาเพื่อนๆ ตรงนี้ก่อนแต่อย่าเพิ่งปิดคลิปนะเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันมาดูวิวสวยๆด้านนอกนะครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้านะจ๊ะ bye bye good night จ้ะ Good morning ครับทุกคน สวัสดีตอนเช้าณถนนลอยฟ้าจังหวัดเลย ณวันนี้นะครับที่ผมมาก็เราจะเห็น ฝนและหมอกนะครับปะปนกันไปสลับกันไปมานะครับและเช้าๆแบบนี้ ไม่มีอะไรดีกว่าการนั่งโง่ๆจิบกาแฟ อยู่ในป่าในเขานะครับวิวทิวทัศน์กว้างไกลแบบนี้อีกแล้ว ไปครับทุกคนนะกลับบ้านกันฮะออกเดินทางกันจ้า ตอนนี้เหรอเป็นเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะครับก็ บวกลบนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปหมุดแรกไปหาข้าวกินกันก่อนนะจ๊ะ ระยะทางการเดินทางก็ สี่ห้าเกือบห้าร้อยโลอ่ะไปลุยกันครับ กลับก่อนนะครับ <coughs> สวัสดีครับ <coughs> เอาไว้มาเที่ยวใหม่ครับ ครับ โอเคบ๊ายบาย เจอกันครับ
สำหรับขามานะครับเราก็ฟินไปกับวิวนะครับซึ่งแน่นอนแหละ ขากลับ ยังไงก็ต้องฟินเหมือนขามานั่นแหละครับเป็นไงฮะสวยงามไหมฮะ
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้กลับบ้านกันครับ โอเคครับเรามาถึงป้ายเพชรบูรณ์แล้วนะจ๊ะ
ทุกคนครับ ถึงหมุดหมายพิกัดแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ และแล้วนะครับเราก็มาอยู่กันที่ร้าน ไก่ย่างตะแปะสาขาสองเขาบอกว่าที่เนี่ย เป็น ต้นตำรับแรกซึ่งใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่จริงๆมันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรหรอกนะฮะ คือร้านไหนอร่อยมันก็ ก็กินไปเถอะไม่ต้องไปสนใจต้นตำรงต้นตำรับอะไรหรอก ไปไปกินข้าวกันก่อนผม สั่งไก่ย่าง มาหนึ่ง หนึ่งนี่คือครึ่งตัวนะครับหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ส้มตำห้าสิบบาทเป็นส้มตำหอยดอง และก็ข้าวเหนียวหนึ่งอันแค่นี้แหละอยู่ละร้อยห้าสิบจบจบขอกินข้าวสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะลุยกันต่อนะเดินทางต่อนะจ๊ะ น่าจะเกือบครึ่งครึ่งทางแล้วแหละไป
กินเสร็จเรียบร้อยแล้วตาสว่างเลยเจอ
เจอตำหอยดองเข้าไปตาสว่างเลย โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเหลืออีกสองร้อยห้าสิบสองกิโล ไป ลุย กลับบ้านกันอย่าเพิ่งวางนะอย่าเพิ่งปิดนะดูดิว่าจะถึงบ้านกี่โมงนะจ๊ะ
ฝนลงแล้วครับ จะ อีกหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลจะถึงบ้านนะก็ ไม่รู้จะตกยาวถึงบ้านหรือเปล่านะไม่เป็นไรเพราะมันกลับบ้านแล้วชิวๆฉ่ำๆดีฮะ เรียบร้อยเปียกแต่ว่าก็ผ่านมาแล้วเดี๋ยวก็คงแห้งครับ ดีนะฮะอย่างน้อยก็ได้สัมผัสการออกทริปหน้าฝนกันสักหน่อย
มอบสิ่งที่รู้
อยุธยาแล้วครับ
Dance
ปทุมธานีแล้วครับ
ไปเต้นทั้งที
เส้นราชพฤกษ์แล้วจ้า อีกสิบสองกิโล
หลังจากที่เราเข้ามาเส้นถนนราชพฤกษ์แล้ว ก็ใช้เวลาอีกไม่นานนะครับก็ถึงบ้านผมเรียบร้อย โย่ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันจนมาถึงตอนนี้นะฮะ เราเดินทางออกจากถนนลอยฟ้าที่เมืองเลยนะ ตอน สิบเอ็ดโมง แล้วก็ตอนนี้ครับ เราเดินทางมาตอนนี้นะ ถึงบ้านตอน หกโมงเย็นพอดี ใช้เวลา เจ็ดชั่วโมง เจ็ดชั่วโมงเนี่ยรวมทานข้าวด้วย สนุกสนานครื้นเครงหวังว่านะครับ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ถ้าชอบก็แชร์ไปด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการดูคลิปนี้นะครับ แล้วยังไงมาดูกันว่าคลิปหน้า เราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน หรือเราอาจจะมีจังหวะไปสอนน้องๆที่ไหนกับโครงการ ตอนนี้บอกข่าวดีฮะ ตอนนี้ผมเขียนโครงการอยู่นะครับ โครงการชื่อว่า ปั้นพี่ไว้สอนน้อง ทีนี้จะเป็นโครงการสอนเต้นให้น้องๆแบบยั่งยืนเลยนะครับ โอ้โห โอ้ยตื่นเต้น แต่ต้องเขียนใช้เวลาเขียนนิดนึงนะครับ อันนี้ระยะยาว หนึ่ง ปีเลยนะจ๊ะ โอเค ถ้าไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ บ๊ายบายแค่นี้เลยละกันนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย
ชีวิตชีวิต เป็นทั้งที่ มอบใจสู่สังคม แบ่งปันให้กัน Oh.